อาการเริ่มดีขึ้น คุณหมออนุญาตให้ นำท่าน ย้ายท่านไปรักษาอยู่ที่พักฟื้นที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นของเรา คุณหมอให้การรักษาอย่างต่อเนื่อง แล้วส่งตัวคุณพ่อเผชิญมหาชัย ไปรักษาตัวต่อที่ศูนย์รังสีจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นมูลนิธิของหลวงปู่เพ็ง นะครับที่รับรักษาคนป่วย จนอาการเริ่มดีขึ้นคุณหมออนุญาตให้กลับมานอนพักฟื้นอาการที่บ้าน และ ได้รับการรักษาดูแลของโรงพยาบาลชนบทจังหวัดขอนแก่นของเรา และกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านระยะหนึ่ง โดยมีคุณหมอที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวนากลาง มาดูแลให้อย่างใกล้ชิด อย่างต่อเนื่อง อาการของท่านก็ยังเริ่มทรุดทรุดทรงส่งตลอดมา กระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ น ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบนาที คุณพ่อเผชิญมหาชัยหรือพ่อโชคของเรา ท่านได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบ ที่บ้าน โดยสิริอายุของท่าน หกสิบห้า ปี ยังคงโศกเศร้าเสียใจให้กับภรรยาและลูกๆญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณพ่อเผชิญมหาชัย ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนา และไม่มีเจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น ให้แก่คุณพ่อเผชิญมหาชัย ด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณพ่อเผชิญมหาชัย ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งทอดดวงวิญญาณของคุณพ่อเผชิญมหาชัย ให้ไปสู่สุคติในสายปายภพ เบื้องหน้านู้นเทิน และเพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งทอดดวงจิตวิญญาณ ของคุณพ่อเผชิญมหาชัยเป็นครั้งสุดท้าย กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญ เชิญชวน พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่นั่งอยู่ในศาลาธรรมสังเวชต่อหน้าอาสน์แห่งนี้ จงหันหน้าสู่กิจการบนเมรุพิธี และนั่งในอาการสงบสำรวม ส่วนท่านที่อยู่ในศาลาพักญาติและนอกศาลา ในอาณาเขตนิพิธีแห่งนี้จงยืนขึ้น ด้วยการสงบนิ่งและ ไว้อาลัยให้เป็นครั้งสุดท้ายเป็นเวลาหนึ่งนาทีขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบขอบคุณครับเรียนเชิญนั่งตามอัธยาศัยครับ